Gssspotted
ร้านราเมง เข้าไม่ได้สัส เฮ้ยนี่ป่ะนี่ป่ะ ดีแมชชีนนี่ไงดีแมชชีน เดี๋ยวนี่ไงทำไมกดไม่ได้อะ ปักคาน่ะ What the ไม่ไอ้เหี้ยตุกชา เงิน11 ล้านที่อุตส่าห์เก็บมา โอ้ เอ้ย อยากได้เห็ดไหม ฮะขออีกทีดิ เห็ดอย่างนั้นเหรอ ใช่ฉันมีเห็ดใหญ่เลยแหละสวยด้วยแถมมีพวงอีกต่างหาก เชื่อใจได้เลยว่านายน่ะยิ้มแฉ่งแน่นอนนะถ้าได้ไปทีหนึ่ง <laughs> สนใจไหมล่ะ เห็ดที่จะทำให้ฉันยิ้มอย่างนั้นเหรอ โทษทีนะฉันไม่สนใจอะไรอย่างนั้นหรอก เอาน่า ไม่ลองซะหน่อยอ่ะเออ ไม่เจอเห็ดดีแบบนี้ที่อื่นแน่นอน
いや。
ไม่อ่ะฉันสบายดีไปถามคนอื่นเถอะ แย่จังเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องจริงเปล่าที่นายขายเห็ดแถวเนี้ยฮะ โอ้ลูกค้าพอดีเลย อยากหาเห็ดแบบไหนอยู่นะครับ ยังไม่เคยอ่ะ มีแบบพวกแบบเห็ดแนะนำทางร้านไหม โอ้โห ยากที่จะหาใครที่ไม่เคยสัตว์เห็ดมาก่อนนะครับ โอ้ของผมน่ะดีทุกอันนั่นแหละขอคิดก่อนนะ เอาเห็ดอิโนกิไหมล่ะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวพอดีเลย อิโนกิอ่ะ อิโนกิอย่างนั้นเหรอ เข้าใจละ ใช้ชื่อธรรมดาจะได้ไม่มีใครจำได้สินะฉลาดนะ แต่อิโนกิก็คืออิโนกิอะนะ หมายความว่ายังไงอะฉันอยากได้แบบเห็ดแบบที่ทำให้ฉันรู้สึกดีอะ หมายถึง เห็ดอิโนกิของผมนะคือแบบของดีเลยนะใส่ในชาบูนี่คือกินอร่อยเลยอะ ฮะ ตลกอะ แกคิดจะหลอกใครนี่คิดว่าฉันเป็นครั้งแรกใช่ไหมฮะอยากศัลยกรรมหน้าใหม่หรือไงวะ เปล่าครับ ไอ้สัสพวกค้าขายเห็ดมาขายเหี้ยในซ่องมึงจะบ้าหรือไงเรา ผมไม่ได้ขายผมไม่ได้ทำตลกนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากหน้าพังด้วยอ่ะ ฮะ ไอ้หมอนี่ไอ้คนขายเห็ดคนนี้นี่มัน
おい。
เฮ้ย พอละ ฉันคิดว่าไอ้หมอนี่นะไม่ใช่คนขายเห็ดที่นายกำลังตามหาอยู่หรอกนะ ไม่เข้าใจอ่ะแล้วใครถามแกวะ ไอ้เย็ดขึ้นเย็ดออก เนี่ยฟังก่อนฟังฉันก่อนนะ ถ้าสมมติว่าแกยังไม่หยุดหุบปากเดี๋ยวฉันจะหุบไปแกเอง <laughs> แค่จะอธิบายธรรมดาคือเมืองนี้ทุกคนไม่อยากฟังกันเรื่องอะไรวะมึงไม่หูจำเหี้ยอะไร กูจะเอาหูมึงออกมาไอ้สัตว์ไอ้เวนฟังกูก่อนไอ้ห่าเอ้ย มึง ทำไมไม่ฟังกูบ้างเลยไม่มีใครอยากคุยกับกูหรือไงวะเนี่ย จะ อะไรวะไอ้หมอนี่มันบ้าบอไม่ไหวแล้ว ขอบคุณนะครับที่ช่วยผมเอาไว้
いや。
ฉันแค่ป้องกันตัวเองเท่านั้นแหละ เอามาไม่ละคุณเนี่ยตัวช่วยชีวิตเลย ขอทราบชื่อหน่อยได้ไหมอ่ะ ผมคิริว <laughs> คุณคิริวสินะครับ นี่สิครับ ของขอบคุณนะ คุณได้เห็ดอิโนกิ เห็ดจริงๆนายเนี่ยขายเห็ดจริงๆสินะ ผมก็บอกแล้วผมขายเห็ด ผมก็บอกแล้วว่าเห็ดของผมมันจะทำให้คุณยิ้มแน่นอนน่ะ <laughs> นั่นแหละที่ทำให้คนสับสน นี่ นายรู้ใช่ไหมเนี่ยว่ามันมีเห็ดที่จะทำให้คนหลอนเวลาทาน ใช่ไหม ถ้านายขายเห็ดอยู่ในซ่องแบบนี้ทุกคนก็ต้องสงสัยเป็นธรรมดาอยู่แล้วทำไมไม่ไปขายที่อื่นวะ มันคือ ทำไม มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาขายที่นี่อย่างนั้นนะ ผมอยากให้ทุกๆคนมีความสุขกับเห็ดของผมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ โตเกียวเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดที่จะได้เจอคนมากหน้าหลายตา ที่นี่แหละ โดยเฉพาะเลย ก็ไม่ผิดหรอกนะ ผมก็แค่อยากจะ ผมเพิ่งเริ่มนะถ้าสมมุติว่าถอดถอนใจตอนนี้มันก็เหมือนกับล้มเหลวสิครับ ผมอยากจะลองพยายามดูอีกสักนิดนึง เข้าใจละฉันไม่ห้ามนายหรอกแต่ระวังตัวด้วยก็แล้วกัน <laughs> คุณนี่เป็นคนดีนะครับคุณคิริวขอบคุณครับ เขาเรียกผมว่าคิทาจิมะนักเห็ด <laughs> ผมไม่ได้มา สำหรับเห็ดที่ยอดเยี่ยมคิทาจิมะคือคนของคุณ <laughs> ไว้เจอกันนะครับ เป็นเพื่อนกับนักขายเห็ด What fuck โอ้คิริวคุณคิริวผมมีเห็ดเหลืออยู่พอดีอยากจะ <laughs> เห็ดมัตสึทาเกะเห็ดไมทาเกะ <laughs> คนขายเห็ดในซ่องไอ้สัตว์ good job good job อยากจะกินชาบูอยู่พอดีไอ้เหี้ย <laughs> ขอบคุณที่มาครับอย่าลืมนะ
ああ。
เห็ดที่ยอดเยี่ยมต้องซื้อจากผมเท่านั้น What <laughs> the fuck เห็ดมันเพิ่มเยอะว่ะ โอ้เพิ่มอย่างน้อยอ่ะ เอ้ยเอาเห็ดมาอีกดิ <laughs> โอ้ยเห็ดแม่งทำให้รอยยิ้มขึ้นได้จริงด้วย <laughs> เอาเห็ดมา10 อันเลยสัตว์ <laughs> เอาใจมากเอาใจมาก <laughs> โอ้ yes เฮ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย หายไปแล้ว พ่อค้าขายเห็ด disappear อ๋อมาอยู่นี่เองไอ้สัตว์แต่กี้มึงขายเห็ดอยู่ใช่ไหมมึงแอบมารอดักกูเหรอไอ้เหี้ย แม่เอ๋ยกระถางต้นไม้นี้เพื่อเธอฉันแค่อยากจะร้องเพลงบ้างสักเพลง โอ้ยไอ้เหี้ยจักรยานเสือภูเขา อันนี้อะไรอะ อะไรวะเนี่ย อะไรชู่เหรออะไรวะ กระดาษทิชชู่ไอ้เหี้ยกระดาษทิชชู่ใช้เดียวพัง มวยจีนมวยพ่อมึงมวยโคกนี่สัตว์มานี่มานี่มึงมานี่ เฮ้ยเฮ้ยแค่มวยจีนมวยจีนเหรอมวยโคกสัตว์ นี่ครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะกดได้จริงด้วย เชี่ยจริงด้วยเอ้าเฮ้ยคนขายเห็ดคนขายเห็ดไปที่อะไรอ่ะ ไอ้นี่มันเห็ดชิซาเกะนี่วะอยากตายหรือไงวะ <laughs> ไม่ครับไม่ผมไม่อยากตายครับ นั่นมันคิตาจิมะนักขายเห็ดนี่นะ ส่งเห็ดจริงๆมาเราอยากได้เห็ดเว้ยไม่ใช่เห็ดแบบนั้น ถ้านายกวนตีนแล้วก็สงสัยต้องสอนนักวิชาแล้วมั้งเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะครับผมเพิ่งบอกไปเองว่าผมขายเห็ดทั่วไปอ่ะ เฮ้ย อยากจะเชื่อเหรอว่าแกอยากมาอยู่ในซ่องที่นี่ขายไม่อะไรไม่ใช่ขายเห็ดแต่ขายเห็ดบนโต๊ะเนี่ยนะ เหมือนจะสร้างปัญหาเข้าไปแล้ว เฮ้ย คุณคิดเร็ว What's your beef <laughs> จริง What's your beef แปลว่าแบบว่าแบบมีอะไรประมาณนั้นนะแบบ What's your story ประมาณนั้นนะ เนื้ออะไรของแก ไอ้หมอนี่เนี่ยเป็นคนขายเห็ดธรรมดา ถ้านายอยากได้เห็ดอย่างอื่นไปหาที่อื่น แล้วใครถามแกว่าไอ้กรวก หน้าสนนี่เอาตูดมาดันอย่างเงี้ย <laughs> Nerve butting นายเนี่ยเดี๋ยวได้เจ็บตัวแน่มาท้าบอสเนี่ยแบบเนี้ย ชาวแค่อยากจะมีเห็ดดม เดี๋ยวจะได้ขอโทษกันแน่ถ้าสมมติว่าแกอยากจะมาขวางเราแล้วก็อย่างนั้นเหรอ ถ้าอยากมีทริปแล้วก็ฉันมีทริปที่เดียวไปยมบาลมีชื่อแกสลักให้ด้วยนะ ไอ้นักเย็ดไก่ตัวผู้เดี๋ยวแกโดนแน่ <laughs> จังหวะนี้มึงต้องวิ่งแล้วไอสัตว์คนเหี้ยอะไร คนเหี้ยอะไรอยู่ๆหยิบถังขยะมาฟาดคน ยังอีกยังยัง ยัง <laughs> บ้าหรือเปล่า ถังขยะอะไรอย่าเพิ่งยืเชี่ยเอ้ย มึงโดนถังขยะไอ้ขยะไอ้ขยะเอ้ยเย็ดแม่ ไอ้หัว มีขยะอะไรเหลือปะวะ ไม่มีเหรอ หมดแล้วขยะหมดกูต่อยมึงก็ได้มึงก็ขยะเหมือนกันไอ้เหี้ยยังอีก ไอ้ขยะสังคม บอกเขาขายเห็ดไงสัตว์ ตอนนี้กูมาเส้นทายครับ ไม่ไอ้หมอนี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเลยอ่ะเราถอยก่อนนะครับลูกพี่ เดี๋ยวแกโดนแน่อย่าบอกนะกูแก๊งมอโดนแก๊งมอไซค์มาเพิ่มอีกเนี่ย ให้ถนนก็แทบไม่มีที่จะเดินอยู่แล้วไอ้สัตว์ ขอบคุณนะครับที่ช่วยครั้งคุณคิริว นั่นมัน แย่มากเลยนะครับผม บางทีคนแถวเนี้ยยังไม่เข้าใจว่าผมมาขายเห็ดธรรมดาจริงๆอ่ะ คงไม่มีที่ที่แย่กว่านี้อีกแล้วที่จะขายเห็ดธรรมดา คุณก็พูดถูกอ่ะนั่นคงไม่ใช่ปัญหาอย่างเดียว ทุกๆวันจะต้องมีคนมาแล้วคิดว่าผมอ่ะขายเห็ดอย่างอื่นอ่ะมันต้องมีเหตุผลอย่างอื่นสิครับ เหตุผลที่เขามองว่านายเป็นคนขายเห็ดผิดกฎหมายนั่นแหละนะ บางทีเป็นหน้าของนายบางทีเป็นออร่าของนายบางทีเป็นวิธีที่นายพูด <laughs> Baby is your face <laughs> บางทีหน้าแกนั่นแหละมีปัญหา หน้าของผมน่ะนะครับ หน้าแกนี่แม่งโคตรจะผิดกฎหมายเลยวะ แต่ว่าผมช่วยไม่ได้นี่ครับเกิดมาหน้าก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วใจผมทำยังไงอ่ะ ก็ถูกของแกอยู่นะ เหตุผลอื่นที่สามารถช่วยได้เหรอ บางทีก็เป็นออร่าของแกนั่นแหละ ออร่าของนายที่มันออกมาจากตัวนายเนี่ยมันคนขายเห็ดชัดเลยฮะ
ออร่าออร่าอะไรวะ
ใช่ก็แบบว่า feeling ปกติเนี่ยมันหน้าของนายเนี่ยมันดูเหมือนกับ feel ประมาณว่าเป็นคนขายเห็ดนั่นแหละ
ฮะ
ทำไมไม่แบบพูดเสียงดังขึ้นแล้วก็ดูสนุกขึ้นล่ะ ถ้าสมมุติว่าคุยแบบเสียงเบาๆแบบที่นายทำอ่ะ ทุกๆคนก็จะสงสัยนะว่าเห็ดที่นายขายเป็นยังไง
แต่มันเปลี่ยนไม่ได้ในวันเดียวนะ
ก็ฝึกซะสิฮะ <laughs> ฝึกพูดให้มันสว่างขึ้นเสียงมั่นใจ แล้วเดี๋ยวคนก็จะตามหานายเองนั่นแหละ
ผมมีเห็ดดีๆผมมีเห็ดดีๆ แบบนั้นนะครับ
ไม่ใช่ใกล้เคียงเลยโว้ยไอ้เหี้ย
อาย
ตั้งใจกว่านี้หน่อย ฮะ พุ่งเสียงออกมาเป็นเส้นสิวะรอยยิ้มก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยเหมือนกันนะ
โอเคโอเคครับ
<laughs>
เห็ดที่ดีที่สุดสดใหม่วันนี้เลยเห็ดยอดเยี่ยม
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ ยังดู ไปได้อีกนะแต่มาทางถูกก็ละ รอยยิ้มนั่นน่ะดูเป็นธรรมชาติขึ้น เป็นการพัฒนาตัวที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
คิดอย่างนั้นนะครับบอกผมว่ามองไม่เห็นความแตกต่างเลย
คิดอย่างนั้นแหละ ฉันว่าตอนนี้แหละคนจะเข้าใจนายผิดน้อยลงแล้วล่ะ <laughs>
<laughs> ผมก็หวังอย่างนั้นนะครับขอบคุณนะคุณคิริว
บางทีอาจจะต้องเปลี่ยนเสียงหัวเราะนายด้วย
โอ้คุณคิริวอยากจะได้เห็ดอีกแล้วครับ เอามาอีกเอาเห็ด มัตสึทาเกะแล้วกันเอามา5 อันเลย
<laughs> กระเป๋า มีแต่เห็ดไอ้เหี้ยกินซะบ้าแบบหยิบสูตรมาแล้วคนนึกว่าปืนนะเห็ด กระเป๋าหน้าก็มีเห็ดกระเป๋าข้างก็มีเห็ด ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะเอามาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
กดรับตู้กาชาดีกว่าไร้ประโยชน์ชิบหาย